สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ ถ้าคุณอยากเล่นหุ้นให้สำเร็จนะฮะ จงจำกัดสไตล์ตัวเองให้ชัด และสละสิ่งที่ไม่ใช่สไตล์นั้น ทิ้งให้หมดฮะ นี่เป็นคำพูดของพี่มาร์กนะครับ มิเนวินี Wisdom นะฮะเนี่ยจงจำกัดสไตล์ตัวเองให้ชัด และยอมสละสิ่งที่ไม่ใช่สไตล์คุณทิ้งให้หมดฮะ นี่เป็นเคล็ดลับสำคัญนะฮะ ที่แนะนำโดยนักเทรดสำเร็จทุกคนฮะ เขาจะเลือกสไตล์การเทรดสไตล์เดียวครับ แล้วก็พัฒนาฝึกฝน เรียนรู้ครับ ที่จะเชี่ยวชาญในสไตล์นั้นให้มากที่สุดครับ นี่เป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำครับ ย้ำนะครับ อยากสำเร็จต้องเลือกสไตล์เดียวครับ อันอื่นที่ไม่ใช่สลัดทิ้งไปให้หมดครับนะฮะทำไมครับทำไมยังเป็นอย่างนี้ฮะ เหตุผลมันมีนะครับหนึ่งคือ คุณจะมีความชัดเจนในการตัดสินใจครับ เมื่อคุณระบุสไตล์การเทรดชัดเจนนะฮะ คุณจะสามารถตัดสินใจในการเทรดง่ายขึ้นครับ รู้ว่าจะเข้าตลาดเมื่อไหร่ ออกจากตลาดเมื่อไหร่ แล้วก็มีแผนการเทรดที่ชัดเจนครับ และลดความสับสนและความเครียดได้ครับเนี่ยเลือกสไตล์เดียวครับ ชัดเจนในการตัดสินใจครับ ง่ายขึ้น ไวขึ้น และไม่สับสนฮะ ต่อมาครับ เลือกสไตล์เดียวนั้นจะช่วยจัดการความเสี่ยงครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเข้าใจไง ถ้าคุณลงทุนหรือเทรดในสิ่งที่คุณเข้าใจครับ ด้วยแนวทางวิธีการที่คุณเข้าใจนะ ความเสี่ยงน้อยกว่าครับ น้อยกว่าถ้าคุณไปเทรดในสไตล์ที่คุณไม่เข้าใจ อันนี้ชัดมากผมเป็นฮะ ผมเนี่ยชอบซื้อแล้วถือครับ หรืออย่างเร็วสุดคือ swing trade ฮะ แต่ผมไม่เคยได้ดีเลยกับการ day trade ครับ มันใช้คนละ mindset กันฮะ มันใช้ความไวความเด็ดขาดที่ต่างผมเป็นคนเชื่องช้า ผมคิดช้านะฮะ ชัดเจนฮะ ถ้าผมเป็นนัก swing trade นะ ผมชอบ ผมถนัดตรงจริตแล้วผมดันไป day trade เนี่ย ความเสี่ยงทวีคูณเนี่ยฮะ ผม swing trade สมมติความเสี่ยงแค่1แต่ว่าถ้าผมไป day trade ความเสี่ยงผมเป็น10เลยนะฮะ คือเป็นอะไรที่ไม่ใช่ไม่เหมาะครับเนี่ย การยึดมั่นสไตล์การเทรดเดียว สไตล์การเทรดที่คุณรู้ลึกคุณเชี่ยวชาญนั้นลดความเสี่ยงได้เยอะมากนะครับ ต่อมาครับ การพัฒนาทักษะเฉพาะทางครับ เมื่อคุณโฟกัสนะครับในสไตล์การเทรดสไตล์เดียวเจาะจงนะครับ ช่วยคุณสามารถพัฒนาทักษะ และความเชี่ยวชาญในสไตล์นั้นได้ดีขึ้นครับเพราะอะไรครับ คุณ จะโฟกัส และทำสิ่งที่จำเป็น อย่างเดียวครับนะฮะ มันเหมือนการเรียนนะฮะการเรียนมหาลัยใช่ไหมคุณต้องเลือก major ใช่ไหม พอคุณเลือก major ปั๊บเนี่ยตอนแรกปีแรกนะอย่างผมนะอย่างผมเรียนวิศวะใช่ไหมแต่ปีแรกเนี่ย เรียนพื้นฐานทั่วไปครับวิชาทั่วไปวิชาพื้นฐานแต่ว่า พอขึ้นปี2เนี่ยต้องเลือก major ละ ผมเลือกเครื่องกล พอเครื่องกลปั๊บเนี่ยครูก็จะสอน วิชาครับ ที่มัน เกี่ยวข้องเครื่องกลครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ได้แบบ niche นะครับมันเป็น ความรู้ทั่วไปของเครื่องกลครับพอขึ้นปี3ให้เราเลือกอีกรอบนะครับว่าจะไปทางไหนฮะ ผมไปทางแอร์ครับไปทางออกแบบเครื่องปรับอากาศ ห้องแอร์ครับนะ ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีเลยนะผมคืนอาจารย์แล้วครับผมเลยแบบคาบเส้นแต่ว่านี่ฮะนี่เป็นลักษณะของชีวิตจริงครับนะ คุณยังไม่ต้องเลือกสไตล์ที่มันชัดเจนครับพอเลือกสไตล์แล้ว ความรู้ คุณจะรู้ว่าจะหาความรู้ที่ไหนครับ และยิ่งคุณ เลือกสไตล์ชัดสไตล์เดียวนะ เส้นทางมันจะคมมันจะชัดมันจะลึก ความเชี่ยวชาญจะทำได้ง่ายขึ้นฮะนี่ครับ จำเป็นนะต้องเลือกสไตล์เดียวครับ จำเป็นจริงนะ ถ้าเลือกแล้วเนี่ย การพัฒนาทักษะเฉพาะทาง จะง่ายขึ้นครับเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นครับ การเทรดที่ทำเงินนั้น มาจากความรู้ลึกรู้จริงนะครับ ไม่ใช่รู้กว้าง ดังนั้นเลือกสไตล์เดียว มุ่งมั่นจะเก่งสไตล์เดียว แค่นั้นพอฮะ จากนั้นครับ เหตุผลข้อ 4 คือ สร้างความเชื่อมั่นครับ การที่คุณ รู้จักสไตล์เดียวครับ เก่งสไตล์เดียวนั้น มันจะสร้างความเชื่อมั่นนะครับ อย่างผมนี่แล้วกันนะเปรียบเทียบตัวเองแล้วกันผมน่ะชอบ breakout ผมซื้อหุ้นขาขึ้นโดยที่มัน breakout ครับ ผมจะมั่นใจมากเวลาซื้อ breakout ความมั่นใจสะท้อนในการลงเงินนะ นี่คือ position sizing จริงๆ position sizing ผมจะเขียนต่อไปมันเป็นเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของการลงเงินแต่ว่า position sizing ครับ มันมีเบื้องหลังของ position sizing นั้น เป็นจิตวิทยานะครับ มันจะท้อนความเชื่อมันจะท้อนปมอคติคุณซึ่งเนี่ยผม กำลังเขียนนะครับรับรองว่าเล่มนี้โอ้เป็นอะไรที่ ก็มันมาจาก ความเป็นผมนี่แหละมันทำให้คุณผมจะทำให้คุณมอง เรื่อง position sizing ในแบบที่ ไม่เคยมีใครทำมาก่อนอะ เพราะว่ามันเป็นการ มาจากการมองของผมเองครับ ไอ้มันเข้าใจได้มากขึ้นได้นะว่า position sizing จริงอะ ส่วนหนึ่งสะท้อนความเชื่อมั่นคุณนะอย่างเช่นผมเทรด breakout นะ สมมติผมมีโควต้าซื้อหุ้นตัวหนึ่งเนี่ย สัก100,000ผมสามารถ ซื้อไม้แรกไปเลยครับ 10,000 บาทฮะ 10,000 <laughs> บาทนี่ถือว่าเยอะเลยนะ แต่ถ้าผม ไม่มั่นใจเนี่ยสมมติผมซื้อแบบ buy on dip เนี่ย ผมจะซื้อเป็นแค่1,000 บาทครับเพราะผมไม่มั่นใจนี่เป็นการสะท้อนว่าเนี่ย ถ้าคุณพัฒนานะฮะสไตล์การเทรดชัดเจนนะ ความเชื่อมั่นจะตามมาครับความมั่นใจจะตามมาแล้วก็ที่สำคัญคือ คุณจะรู้ชัด คุณจะรู้ไว และมั่นใจว่าคุณคิดผิดนะฮะเนี่ยสำคัญมากครับ สไตล์เดียวจะรู้ครับอย่างผม breakout เนี่ยนะ ผมจะรู้เลยว่าเนี่ย ซื้อไปแล้วนะถ้าราคาร่วงมาถึงระดับเนี้ยผมคิดผิดผมขายทันทีครับ ผมไม่มีงอแงผมไม่มีสับสนไม่มีการแบบ สงสัยว่าทำไมผมไม่ทำครับทำได้ครับเนี่ยเพราะคุณเลือกแล้วไง คุณถนัดสไตล์เนี้ย คุณเอาจริงด้านเนี้ย คุณเก่งคุณทำมาเป็นประจำคุณเนี่ยคุณเคยคุ้นชินกับแบบเนี้ย ความมั่นใจจะตามมาไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจในการเข้าและการออกครับ ช่วยได้ครับนะ มาดูนะครับว่า นักเทรดที่ไม่จำกัดสไตล์ตัวเองจะเป็นยังไงครับ พวกเขาคือคนที่พยายามเทรดหลายรูปแบบครับ ทั้ง day trade ทั้ง swing trade ทั้ง scalping ทั้ง long term ครับเอาหมดฮะ ปัญหาคืออะไรครับพวกเขานั้นเสียเวลาครับ และทรัพยากรนะในการศึกษารูปแบบต่างๆฮะโดยไม่ได้เข้าใจลึกซึ้ง สักเรื่องเดียวเลยครับ นี่คือปัญหานะฮะ ความอยากเก่งทุกรูปแบบเนี่ยหลายสไตล์นั้นเสียเวลาและทรัพยากรนะฮะ และมีความเสี่ยงสูงในการเสียเงินครับเพราะว่า ขาดความเชี่ยวชาญ และเข้าใจในสไตล์การเทรดแต่ละแบบครับ ตัวอย่างง่ายแล้วกันนะ ถ้าคุณนะศึกษาทั้ง day trade swing trade scalping แล้วก็ถือยาวนะ ถ้าคุณซื้อด้วยเทคนิคสมมติคุณซื้อ breakout แล้ว คุณดันน่ะ รู้ว่าเฮ้ย บริษัทนี่เว้ยคุณมี bias กับมันว่าบริษัทเนี่ยมันผมเคยเป็นนะเอายกตัวอย่างกัน ผมเคย ขาดทุนหนักกับหุ้นที่ชื่อโคแมนนะโคแมนเนี่ยเป็นหุ้นที่ ทำซอฟต์แวร์นะซอฟต์แวร์โปรแกรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับ ตอนนั้นผมรู้สึกมี bias มากว่า บริษัทที่ทำโปรแกรมการท่องเที่ยวเนี่ยนะ ทำโปรแกรมครั้งเดียวครับแล้วขายถ้าขายได้เยอะเนี่ยกำไรมหาศาลเลย มันมีแบบ business model จากต่างประเทศมากมายที่ทำได้นะผมก็มี bias มาก แต่ผมซื้อตอนที่ราคามัน break out ขึ้นไปครับมันกลับตัวจากการพักตัวนะ พอซื้อปั๊บมัน false break out ว่ะลงมาผมขาดทุน 5% ผมดัน ยังไม่ยอมรับผมคิดผิดครับ ผมทนถือต่อไปครับบริษัทนี้มันพื้นฐานดีอนาคตดีผมไม่ขายหรอก ทั้งที่ผมซื้อในแบบที่ break out ตามกราฟนะครับแต่พอราคา false break out มาผมนั้นเอาพื้นฐานมา support ว่าทำไมผมจึงไม่ขาย นะ จากนั้นก็ลงต่อครับมันลงต่อไปเป็นลบ 7% ลบ 10% ตอนนี้ ผมดัน หน้ามืดครับ เอาความเชื่อเอาสไตล์ การลงทุนระยะยาวมาใช้ครับผมซื้อถัวเฉลี่ยครับ ซื้อเพิ่มเติมครับคิดว่าอนาคตมันดีแน่นอนเนี่ยพื้นฐานมันดีนะเนี่ยมัน business model มันดีมากครับ แต่จากนั้นมันลงต่อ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 ครับจนกระทั่ง ผมอะถัวเฉลี่ยจนพอร์ตอะ ในพอร์ตนะจะมีตัวนี้บวมสุดครับ มี position size ใหญ่กว่าใครเพื่อนครับ ผมตัดขาดทุน เสียหายประมาณสัก ติดลบประมาณสัก 20% นะแต่ว่าด้วยความที่ position size มันใหญ่มากทำให้ ความเสียหายจากหุ้นตัวนี้ มโหฬารครับ พอร์ต draw down อย่างหนักเลยครับนี่ครับ นี่คือตัวอย่างครับของการที่ไม่ยอมจำกัดสไตล์ตัวเองครับ และ พอผิดพลาดมาไม่ยอมรับแต่เปลี่ยนสไตล์ครับมีจำนวนมากครับที่ เปลี่ยนสไตล์จากการเทรดเป็นถือยาวครับเพราะว่า มี bias กับหุ้นหรือว่า ไม่ยอมรับว่าตัวเองคิดผิดครับนี่ครับข้อเสีย ที่ มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากครับที่สำคัญครับ มีความเครียดครับ และไม่แน่ใจในทุกการตัดสินใจในครั้งต่อไปครับนี่ฮะ ไม่ยอมจำกัดสไตล์ตัวเองจะเครียดครับ ไม่แน่นอนในทุกการตัดสินใจตัวเองครับนะฮะเสี่ยงสูงครับเสียเวลาครับไม่คุ้มค่าฮะ แต่ถ้าคุณจำกัดสไตล์ตัวเองนะฮะโอ้โหง่ายเลยครับเพราะว่าอะไรครับ ยิ่งเลือกสไตล์ที่ตรงกับบุคลิกคุณนะฮะความถนัดคุณจริตคุณนะ เทรดระยะสั้นหรือยาวอะไรคือทุกสไตล์การเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็น day trade scalping swing trade long term นะ ทำเงินได้ทุกสไตล์ครับ แต่ คุณจะต้อง รู้ลึกรู้จริงซึ่ง กว่าจะรู้ลึกรู้จริงนั้นมันต้องตรงจริตคุณฮะ สำคัญครับ เลือกสไตล์ที่ตรงจริตแล้วก็พัฒนาให้คุณ รู้ลึกรู้จริงให้ได้ครับ เส้นทางเดียวครับ ถ้าคุณ พัฒนาความเชี่ยวชาญในสไตล์ที่คุณเลือกเลยนะ ทำให้คุณวิเคราะห์และตัดสินใจอย่างมั่นใจครับ ลดความเสี่ยงในการเทรดครับเพราะว่าคุณมี การจัดการความเสี่ยงและวางแผนที่ดีแล้วก็อะไรครับทำตามแผนได้อย่างไม่บิดพลิ้วครับ ความสุข มากขึ้นแน่นอนครับแตกต่างจากการเทรดหลายสไตล์นะครับ มันสับสนมันวุ่นวายครับแต่ว่าถ้าคุณเลือกสไตล์นะคุณจะเทรดอย่างมีความสุขมากขึ้น มีพลังงานมากขึ้นครับเพราะอะไรครับคุณไม่ต้องพยายามทำสิ่งที่คุณไม่ถนัดไงครับ ตัวอย่างครับนักเทรดที่เลือกสไตล์เดียวแล้วก็รุ่งนะฮะร่ำรวยเกินครับ บัฟเฟตครับ วอร์เรน บัฟเฟตเนี่ย เป็นนักทุนระยะยาวครับที่เน้น การทุนในบริษัทที่มีคุณค่าครับเน้น value investing นะฮะแล้วก็ ศักยภาพในการเติบโตครับ เขามีสไตล์ที่ชัดเจนมากครับและไม่หวั่นไหวไปตามกระแสตลาดระยะสั้นครับเนี่ยบัฟเฟตนะ อีกคนคือพอล ซีดอยโจนส์ฮะ เขา มีสไตล์ในการเทรดที่ เรียกว่าเทรดสั้นครับ เขาใช้เทคนิคครับแล้วก็การจัดการความเสี่ยงเข้มงวดครับเนี่ย เห็นชัดว่า เห็นนะฮะว่าการจำกัดสไตล์เทรดตัวเองให้ชัดเจนนั้น ยอมสละสไตล์อื่นครับที่ไม่ช่วยที่คุณไม่ต้องการออกไปเนี่ย จะทำให้เราพัฒนาความเชี่ยวชาญ ลดความเสี่ยงครับ และสร้างความมั่นใจในการเทรดได้ครับ ทำให้คุณมีแผนการเทรดที่ชัดเจนครับแล้วก็ ทำให้ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด มั่นใจและได้ผล มากขึ้นครับนะฮะ เรื่องนี้จำเป็นนะครับได้เวลาแล้วครับ ที่คุณต้องตัดสินใจ เมื่อไรก็ตามครับที่คุณตัดสินใจนะ อะไรก็ง่ายขึ้นอย่างผมเองเนี่ย ผมเข้ามานะถ้าคุณอ่านงานผมเนี่ยผมจะเข้ามาด้วยการ ศรัทธา VI ก่อนนะฮะจากนั้นผมก็ เริ่มมองว่า VI มันช้าเว้ยผมเลยไปเรียนรู้เทคนิคแล้วก็ เจ๊งหนัก ในช่วงแรกจากการเล่นแนวเทคนิคความจริงก็ไม่เชิงว่าผมเจ๊งจากการใช้เทคนิคแต่ผม ใช้สไตล์คร่อมกันฮะคือ ผมซื้อหุ้น turnaround ครับด้วยการมโนเรื่องว่ามันจะถูกปั่นนะครับผมซื้อหุ้นเผื่อปั่น <laughs> นะครับ ถือยาวแต่ว่าใช้การมโนครับ เอากราฟมาเหมือนกับหลอกตัวเองเหมือนกับทำให้ต่างๆนาที่ทำให้ก็ใช้งูปลาครับ มันตีกันฮะตีกัน สไตล์ไม่ชัดนะฮะ ถือยาว แต่ดันไม่มีความรู้เรื่องพื้นฐานเรื่องการ เรียกว่าดูอนาคตเรื่องการดูการเงินไม่รู้เรื่องครับแต่ซื้อเผื่อปั่นฮะ <laughs> สุดท้ายก็เจ๊งบงฮะขาดทุนหนักครับจากหุ้น turnaround นะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนมาเป็น swing trade นะฮะ จากการได้ศึกษางานของพี่มาร์กนี่แหละฮะ จากนั้นผมก็ตั้งใจแล้วผมจะ swing trade ละ ก็พัฒนา ทำให้เข้าใจมากขึ้นนะฮะ คือผมก็ศึกษาจากพี่มาร์คมากขึ้นไปเรื่อยครับ แต่ผมก็มีสไตล์เลือกหุ้นตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าผมจะต้อง ใช้ SEPA เหมือนแกผมไม่ใช้ แต่ผมจะดูกราฟหุ้นผู้ชนะแทน แล้วผมก็จะมี หุ้นกลุ่มที่ผมโฟกัสโดยเฉพาะหุ้น half 2 week high แทน แล้วผมก็มีการปรับปรุงเรื่องของ position sizing นะฮะ เรื่องของการ เรียกว่า scale in scale out ที่มัน ตรงจริตผมครับ แล้ว มันทำให้ผมนั้นนิ่งขึ้นเว้ย นิ่งขึ้นแล้วก็ได้ผลงานที่ดีขึ้นในแบบที่ น่าพอใจครับ นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมทำแล้วก็ มันมาจากการเลือกแล้วผมจะ swing trade แต่ swing trade นั้นมันก็ไม่ใช่แค่ว่าผมต้องลอกชาวบ้านผมก็เอาของชาวบ้านมาครับ แล้วก็เอามา ปรับใช้ เอามาพัฒนา ให้เหมาะกับจริตตัวเองครับ แบบนี้จะดีกว่าครับ คุณจำเป็นต้อง เก่งในสไตล์ของคุณและสไตล์นั้น คุณต้องเก่งที่สุดในโลกให้ได้ครับ ถ้าคุณทำได้นะครับ เงินตามมาแน่นอนนะครับ คุณจะรอดและทำเงินจากตลาดได้แน่นอนนะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับไปคิดต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ